เหง้าบัวแดง เราจะเอามาลองปลูกกัน เขาบอกว่ามันปลูกง่ายมาก วิธีก็คือ โยนลงไปในน้ำเลย แล้วก็จบเลย แต่ว่ามันมี2วิธีนะ วิธีง่ายๆคือโยนน้ำ วิธีที่2ก็คือลงไปแล้วกดลงไปในดิน จะลองดูว่าวิธีไหนขึ้นเร็วกว่า ที่ตรงนี้จริงๆมันคือเป็นร่องที่ตอนแรกเราตั้งใจจะเอาไว้ทำนาเนาะ เราก็เลยคิดว่าสภาพมันอะ เหมาะกับการ1คือทำนาแหละ2ก็คือเอามาทำนาบัวได้ ซึ่งน้ำมันยังไม่สูงมาก มันเหมาะกับเราปลูกบัวตั้งแต่ เหง้าเลย แล้วให้มันโต พ้นผ่านน้ำขึ้นมา แล้วมันก็ประกอบกับมันกำลังจะหน้าฝนแล้ว สมมุติเราลงไปแล้วมันโตขึ้นมา มันก็จะค่อยๆสูงตามน้ำของหน้าฝนขึ้นไป ก็เพราะว่าจริงๆอ่ะเราเคยปลูกตอน น้ำสูงกว่านี้ บัวตาย แต่ตอนนั้นเราปลูกบัวหลวง มันจะยากกว่าบัวสาย อันนี้เป็นเหง้าบัวสายเนาะ ก็เลยคราวนี้มาลองของง่ายก่อน ก็คือตรงนี้สภาพน้ำมันจะลึก
อ่า
มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ slope ที่เขาขุดมันลึกกว่า
อืม
ด้านแพนไปด้านขวา มันจะตื้นกว่า ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปฝัง งั้นตรงนี้เราจะเริ่มโยนเลย ด้านซ้ายนี่นะ
อืม
เอาละนะ
ไหนขอดูก้อนหน่อย
ลุ้นลุ้น
หน้าตาก้อนเป็นไง เหมือนมีราเลยอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
แต่ เขาบอกว่าปกติตอนมันแห้งหน้าตาเป็นแบบนี้
โอเค โอเค นี่เลยง่าย
มันจะได้ไม่ลอย
ๆสี่
อ้าว
เอาห้า ไปเลย
มันลอยอ่ะต้องเอาหนักก้อนใหญ่ๆ
ลอยว่ะ อืม หก
ก็ลอยอยู่ดี
จุดแรกเราก็ลองโยนดู 15 เหง้า
จะโยนไปไหนเนี่ย
จะรอดไหมนะ
แล้วเราก็ย้ายไปอีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะฝังเหง้าลงดิน
อ่ะเดินไปหน่อยแล้วกัน
ระวังลื่นเด้อ
แถวนี้นะ
อืม
ฝัง อย่าให้มันลอย
ถูก
จุดนี้เราก็ลองฝังไปทั้งหมด 50 เหง้าเนาะ
อยากจะลองอีกวิธีหนึ่งมีคนบอกว่าให้เอาดินขึ้นมา จริงๆเอาดินเราไม่จำเป็นต้องลงไปนะ เอาดินเปียกข้างบนเนี่ยแหละเอาดินเหนียวข้างบนอ่ะแล้วห่อลูกอ่ะ เสร็จแล้วโยนลงไปห่อให้รอบเลย แล้วโยนลงไปในน้ำเขาบอกว่ามันก็ ทำให้มันขึ้นได้เหมือนกันแต่พอดีเราลงมาแล้วจะอยากลองเฉยๆว่าวิธีไหน work สุด
ก็คือไปอีกด้านหนึ่งของบ่อบัวบ่อบัวตอนนี้มันเป็นวงรอบบ่อหนองน้ำ อือหือ
โอเคเอาดินมาห่อ
ดินเหนียว
ดินเหนียว เห็นที่เขาในเน็ตเขาก็แบบบางคนเขาส่งแบบ ห่อดินเหนียวมาให้กันอะ แล้วเขาก็ไปปลูก แล้วเขาบอกว่ามันปลูกขึ้นด้วย ห่อดิน14ก้อน นี่พามาดูบัวสายที่เราปลูกไปคือด้านที่เราปลูกไป 50 แบบฝังลงไปเลยนะ
แบบฝัง
ลงทุนดำบัวเลย
อืม
ดำนาเห็นแล้วว่ามันเริ่มขึ้น
งั้นเรามานับกันดีกว่า อันนี้เรานับเป็น1เนาะ เพราะมันขึ้นใกล้ๆกัน น่าจะมาจากเหง้าเดียวกัน ก็เป็นการนับคร่าวๆของเรา อันนี้มันอยู่เหมือนคนละทิศทาง แล้วก็อาจจะเป็น 2 3 เนาะ ไหนดูกันต่อ นะตรงนี้มีอีก 4 แล้วก็ 5 6 อันนี้ 7 8 9 เท่าที่ดูก็มีเท่านี้เนาะ ด้านนี้เราฝังดินลงไป 50 ขึ้นมา 9 เรียกว่าอัตราการงอกคือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ น้อยมากๆ คราวนี้มาดูอันที่เราโยนไปเลยดีกว่า ปรากฏว่าเฮ้ยมันดูขึ้นเยอะแฮะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 อันนี้ก็คือขึ้น 13 จาก 15 เหง้าเลยนะ เรียกว่า 90% เลย
ไหนไปดูแบบ
ที่เราห่อดินเหนียวแล้วฝังใช่ไหม อันนี้ไม่ค่อยเห็นนี่นี่เนี่ยแต่
ขึ้นอยู่แต่น้อย
ด้านนี้จากเท่าที่เห็นก็มี 1 แล้วก็ 2 มีเท่านี้เลย แปลว่าขึ้น 2 จาก 14 เหง้า อันนี้ก็อัตราการงอก 10% เอง
โอเค สรุปแล้ว ทำอะไรให้ทำง่ายๆ
เขาบอกว่าให้โยนก็โยนไป
บอกให้โยนบางคนซับซ้อนไงบอกให้ห่อดินเหนียวเราก็เลยยอม
แต่จริงเจ้าของที่ขายให้เราเขาก็บอกว่าโยนไปเลยค่ะ
โยนเลยจ้า
อ๋อโอเคก็ทดลองเนาะ
เราจะมีบัวสายกินแล้ว
ใจบัว